เห็นก็สั่นตาม แต่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ใจพวกเราสงบลงได้ พอจุดธูปเทียนเรียบร้อย เมย์พนมมือแล้วพูดออกมาว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่สถิตอยู่ที่นี้ลูกขอขมา หากการที่พวกเราเข้ามารุกล้ำหรือทำสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น โปรดให้อภัยด้วย และขออุทิศบุญกุศลนี้ให้กับวิญญาณที่อาจทุกข์ทรมานอยู่ ขอให้เขาหลุดพ้นจากความเจ็บปวด เมย์พูดจบเรากับภูมิก็ยกมือพนมขึ้นตามและอธิษฐานเงียบๆในใจ สักพักก็เกิดลมแรงวูบใหญ่พัดผ่านมาเป็นเกลียวรอบๆแท่นหิน จนเปลวเทียนสั่นไหวเกือบดับ แต่ก็ยังติดอยู่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ ในลมวูบนั้นพวกเรารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงสะอื้นหรือเสียงครวญครางปะปนอยู่ ราวกับมีผู้หญิงหลายคนกำลังร้องไห้ ค่อยๆเงียบหายไป เหลือไว้แค่เสียงหวีดหวิวของใบไม้ เมย์ถึงกับทรุดลงร้องไห้เธอบอกว่า เราเห็นภาพผู้หญิงคนนั้นในหัวเรา เธอถูกมัดมือมัดเท้า พวกชาวบ้านรุมทำร้ายเธอ ร้องว่าเธอเป็นแม่มด จนเธอถูกลากมาแขวนคอที่ต้นไม้ใหญ่กลางศาลเจ้านี้ เธอพยายามกรีดร้องขอชีวิตแต่ไม่มีใครฟัง เลือดเปรอะเต็มตัว เธอจ้องมองทุกคนด้วยสายตาอาฆาตแล้วตะโกนสาปออกมา พอเมย์เล่าเราก็อดสะเทือนใจไม่ได้ เหมือนเห็นภาพตาม ได้แต่ปลอบเธอว่าเราจะช่วยอุทิศบุญกุศลให้สุดกำลัง ภูมิเองก็หน้าซีดเซียวบอกว่าให้ตายเถอะ นี่มันบาปกรรมอะไรกัน พวกชาวบ้านสมัยก่อนก็ทำเกินไป แต่คำสาปนี้มันทำให้ผู้คนรุ่นหลังต้องเดือดร้อนอีกไม่จบไม่สิ้น เราเองก็ได้แต่คิดว่าถ้าเราช่วยอะไรได้สักนิดก็อยากให้วิญญาณเธอไปสู่สุคติ แต่ไม่รู้ต้องทำถึงขนาดไหน ทันใดนั้นเองเรารู้สึกว่าพื้นดินรอบแท่นหินสั่นไหวเบาๆ เหมือนมีบางอย่างเคลื่อนไหวใต้ดิน ไฟฉายของภูมิส่องไป ก็เห็นเงาอะไรบางอย่างเหมือนเศษกระดูกคนโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินหรือเปล่า เราตกใจมากแต่ไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้จนเมย์พูดว่า บางทีนี่อาจจะเป็นสถานที่ที่ทำการฝังศพหรือว่าเป็นหลุมฝังศพรวมของใครบางคนก็ได้ สีหน้าของเมย์ซีดขาว เรารีบพูดว่า เราอยู่ที่นี่นานเกินไปแล้วอาจจะกระทบกับพลังงานลบๆ เรารีบทำบุญเสร็จแล้วก็กลับกันเถอะ แต่ในใจก็ยังคิดว่า ถ้าเรากลับไปแบบนี้บางทีวิญญาณอาจจะยังตามเราอยู่ก็ได้ เมย์บอกว่าลองตั้งจิตอธิษฐานอีกครั้งหนึ่งให้ชัดเจนว่าขออโหสิกรรมทุกอย่าง เธอจุดธูปอีก5 ดอกแล้วก็ตั้งใจสวดมนต์พร้อมน้ำเสียงสั่นเครือ ในระหว่างที่เมย์กำลังสวดมนต์เราได้ยินเสียงกรีดร้องแหลมสูงดังแทรกเข้ามาในหู เหมือนเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งที่โอดครวญว่าข้าเจ็บข้าหนาวไม่มีใครช่วยข้า มัน